สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MuShy Play นะครับผม แล้ววันนี้ก็มาถึงยุงแดงของเราโอ้โห แต่ก่อนอื่นที่จะไปสุ่มยุงแดงกันนะครับผม ก็เดี๋ยวจะแวะมาให้เพื่อนดูกิจกรรมครบรอบหนึ่งปีก่อนละกัน อ่า นี่นะครับผมที่เราทำไปเมื่อคลิปก่อน ก็คือ login สามสิบ วันเลยเนาะเนี่ย จะได้เป็น costume ของโซนิกฟรีนั่นเองนะครับผมแล้วก็ของอีกมากมาย แล้วก็เป็นกิจกรรมใหม่เฉลิมฉลองนะครับผม ซึ่งได้ตั๋วดำมาอีก สิบ ใบนั่นเองนะครับผม โอ้โห เยี่ยมเลยสำหรับการสุ่มยุงนะครับผม แบบว่าเขาเรียกว่า speed speed ให้เพื่อนดูเพราะว่า คิดว่าคงได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ แน่ๆนะครับผม เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวผมจะเปิดอย่างรวดเร็วแล้วเดี๋ยวเราจะไปปั้นยุงกันดีกว่านะครับผม เริ่มกันที่รอบแรกเลยนะครับผม run ยาว เอาละครับผมตอนนี้เราก็ได้ เอส เอส อาร์ มาหนึ่งตัวนะครับผมมันคือตัวอะไรฉันได้กลายเป็นผู้แข็งแกร่งเช่นนี้แล้ว นึกไม่ออกอ่ะ เฮ้ยยุงมา Oh my god ยุงมาแล้วครับผมเพื่อนๆโอ้โห นี่น่าจะเป็นครั้งแรกของเราเลยนะครับผมที่ได้ยุงก่อนหนึ่งร้อยแปดสิบใบได้ตัวละครตัวดำก่อนหนึ่งร้อยแปดสิบใบแน่ครับผมซึ่งผมเปิดไปทั้งหมดเอ่อแปดรอบนั่นเองนะครับผมโอ้โห สุดยอดมากบอกเลยว่าห้าดาวต้องมาแน่นอนนะครับผมโอเคไปต่อดีกว่าปะจะได้ไปปั้นกัน เอส เอส อาร์ มาอีกแล้วครับผม แต่ว่าอันนี้เจ้าพวกมนุษย์จงสำนึกซะ ราชาใต้ดินหรือเปล่านะ จริงๆด้วยครับผมโอ้โหโอเคก็ถือว่าได้ เอส เอส อาร์ มาอีกหนึ่งตัวก็ไม่แย่นะครับผมไม่แย่จบรอบนี้เดี๋ยวผมไปเช็คก่อนดีกว่าเพื่อความชัวร์ว่าตอนนี้ผมน่าจะเปิดไปสิบสามรอบแล้วหรือเปล่าโอเคสิบสามรอบนะครับผมเหลืออีกห้ารอบสุดท้ายไปเดี๋ยวเราไปต่อกันเลย เฮ้ยเพื่อนๆ เอส เอส อาร์ มาอีกแล้วทุกคนกำลังมองดูร่างกายของฉันอยู่ดาร์กชายใช่ไหมโอเคโอ้โหตอนนี้คือดาร์กชายผมขึ้นหกดาวแล้วนะครับผมสงสัยคงจะได้ปั้นเจ็ดดาวคือถือว่ารอบนี้เราได้ เอส เอส อาร์ สามตัวแล้วนะครับผมเปิดมาทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบใบนะครับผมเฮ้ยวันนี้เราไม่เกลือวันนี้เราไม่เกลือ โอเคครับผมก็จบไปแล้วหนึ่งร้อยแปดสิบใบถ้วนนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปรับยุงอีกตัวดีกว่านะครับผมอ่ารับของมาก่อน มาครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูยุงกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างอ่าหูบอกเลยว่าโลโก้สวยมากครับผมเป็นปลุกตื่นนั่นเองเดี๋ยวเรามาเริ่มปั้นคร่าวๆก่อนดีกว่านะครับผมว่าเราจะปั้นได้ถึงเท่าไหร่อ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ดาวก่อนเลยนะ โอเคครับผมตอนนี้ก็สามดาวเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปรับประวัติก่อน นี่นะครับผมขาดอีกห้าเศษเดี๋ยวอาจจะต้องไปฟาร์มยังไงดียังไงดีอ่ะเดี๋ยวมา up skill ก่อนเลยละกันมา คือตัวเนี้ยผมอ่ะจะให้ยุงอ่ะเป็นตัวหลักในทีมเลยนะเดี๋ยวผมก็เลยจะปั้นมันให้สุดๆเฮ้ยแต่ว่าผมยังไม่ได้ไอ้นั่นนี่นะ เดี๋ยวเราจะมารีคอมบู infinity นะครับผมเพื่อที่จะได้เอาทรัพยากรไปให้ยุงของเรานั่นเองนี่ซึ่งผมก็มีตัวรีอยู่หนึ่งใบนะครับผมไปที่ยุงกันต่อดีกว่าเดี๋ยวไปอัพทะลวงดีกว่ามา ดูซิว่าจะได้ถึงกรอบแดงบวกหนึ่งหรือเปล่านะครับผม โอเคครับผมมาตอนนี้จะบอกว่ายุงแดงของผมจะเป็นตัวแรกที่ขึ้นกรอบแดงบวกหนึ่งนั่นเองนะครับผมนี่ครับ จะยังไม่มีตัวไหนขึ้นเลยผมแบบกะปั้นตัวนี้สุดจริงๆครับผมมาขึ้นไปบวกหนึ่งโอ้โหพลังเพิ่มขึ้นอีกหมื่นเก้านะครับผมมามาต่อกันที่ skill กันดีกว่านะครับ อ่าเดี๋ยวเรื่องทักษะ ผมจริงๆผมมีถุงให้มันอยู่ห้าร้อยเจ็ดถุงนะครับผมเรากะจะปั้นยุงที่แบบมันเป็นทีมปีศาจตัวสุดท้ายแล้ว คือมันยังไม่มีต่อใช่ไหมหลังจากนั้นมันเป็นวัคซีนแมนร่างสองมันอีกนานเดี๋ยวเราค่อยไปสะสมแล้วกันอ่ามาเดี๋ยวผมเปิดทักษะต่อดีกว่ามา โอเคนะครับผมตอนนี้เราก็สามารถเปิดแผ่นได้แล้วแผ่นทักษะซึ่งผมเตรียมแผ่นทักษะไว้ให้ยุงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้ทางด้านพื้นฐานขั้นแรกของเรา ถุงของผมก็หมดเป็นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งได้มาประมาณเวลเจ็ดนั่นเองนะครับ แล้วก็ตรงนี้เราถือว่าเวลเราผ่านแล้วโอเคครับผมเหมือนจะอัพสุดได้ประมาณนี้แต่มีอีกสามสิ่งเลยครับผมการ์ด buff อุปกรณ์และก็การ์ดพิเศษนั่นเองนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาลุยตรงนี้ก่อนดีกว่าผมว่าน่าจะได้สักล้านห้าละกันมา มาครับผมและนี่ครับทีเด็ดการ์ด buff แล้วก็มานี่ครับผมการอัพไอเทมเฉพาะกับตาเฉพาะ โอเคครับผมตอนนี้ก็สุดที่เวลร้อยสี่นะครับผมใช้ทั้งหมดล้านสองจัดไปครับผมโอ้โหเรียบร้อยมาอัพดาวหน่อยละกันขึ้นไปสองดาวเลยตราอสูรนะครับผมเดี๋ยวขอกดไปก่อน เออดูเหมือนว่าตอนนี้ตาอสูรวัสดุผมจะไม่พอนะครับผมซึ่งได้แค่เวลร้อยหนึ่งอ่ะก็กดไปก่อนละกัน แต่ดาวนี่ก็ <laughs> จะไม่พอเอานะครับผมได้ไปสี่ดาวมีตาอสูรยังมีอยู่เนาะเดี๋ยวการ์ดดาวเดี๋ยวผมค่อยไปหาเพิ่มแล้วกันเพราะเดี๋ยวผมต้องใช้อัพอะไรอีกเยอะเลย เดี๋ยวพูดเรื่องแผ่นทักษะให้เพื่อนได้ฟังกันก่อนละกันซึ่งผมจะเตรียมคมดาบที่ใส่ไปเนาะและอีกสองอันก็คือจะเป็นตัวนี้ครับผมเมื่อโจมตีจะมีโอกาสถูกต้านทานลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวกโจมตีก็เหมาะสำหรับมันดีนะแต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆมีแผ่นคมดาบเวลสี่เวลห้าก็ใส่อีกอันเลยก็ได้เนาะตรงช่องโจมตีเนี่ยแต่ว่าของผมจะเป็นใส่อันนี้ไปก่อนละกัน ทางด้านพลังป้องกันนะครับผมเดี๋ยวผมหาก่อนโอเคนี่ผมก็จะเตรียมโอกาสถูก critical ลดลง สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมซึ่งในตัวยุงเนี่ยเขาจะมี passive ที่ว่าแบบจะป้องกันการโจมตีที่เป็น critical เนาะ ก็จะโดนเบาขึ้นซึ่งถ้ามันไม่โดนโจมตีคริมันก็จะยืนนานขึ้นนะและอีกอย่างแผ่นนั้นมันก็จะเพิ่ม เลือดให้ด้วยส่วนถามว่าเอ่อแผ่นกำลังดีไหมเนาะเพราะมันเพิ่ม เอช พี แล้วก็โจมตีก็ดีครับผมแต่ว่าทีนี้ผมเอาไว้ใส่ด้วงก่อนไงมันยังไม่มีเวลสี่ โอเคครับผมงั้นเดี๋ยวตอนนี้น่าจะ อัพสุดและก็ถือว่าตอนนี้นะครับผมอ่าพลังของ Mosquito Girl ขึ้นมาอีกหนึ่งแสนนะครับผมเป็นหนึ่งล้านแปดแสนโอ้โหบอกเลยว่าขึ้นเป็นสองล้านได้ไม่ยากนะครับผมเอาเป็นว่าสำหรับคลิปในวันนี้นะผมการปั้น Mosquito Girl ร่างสองของเราก็คงต้องจบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกัน ใครที่เข้ามาดูและชอบก็อย่าลืมกด Like กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผมและที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากทางเราด้วย และถ้าเพื่อนๆคนไหนมีความคิดเห็นยังไงกับยุงร่างสองก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เนาะตอนนี้ One Punch Man เราก็ครบรอบหนึ่งปีและกิจกรรมก็มีมากมายเพื่อนๆก็อย่าลืมมาล็อกอินเพื่อรับของกันนะครับผม สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย